เวลาเรามาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เราก็เห็นความจริงอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ ชีวิตขึ้นอยู่กับความสมดุล ทั้งคนสัตว์ต้นไม้และก็สิ่งของต่างๆ อยู่ได้ก็เพราะว่ามีความลงตัว ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เรียกว่าความพอดี หรือความสมดุล อะไรที่มากหรือน้อยไปก็ทำให้ เสียสมดุลนะครับ ส่งผลต่อการดำรงอยู่หรือการเสื่อมสภาพ เมื่อเราจะทำอะไรเราก็มีหน้าที่สังเกตแล้วก็หาจุดลงตัวที่มีความพอดีหรือความสมดุลให้ได้ เช่น ฤดูร้อนความชื้นมีน้อย เราก็ต้องเติมความชื้นหรือความเย็นให้กับสิ่งมีชีวิต ถ้าความชื้นมีมาก เราก็ต้องระบายความชื้นออก อย่างเงี้ยเป็นต้น สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราหาความพอดีได้ สิ่งนั้นก็ยังรักษาสภาพไว้ได้เหมือนกัน ไอ้ที่เราป่วยเราเจ็บ หรือข้าวของพังไปเนี่ยก็เพราะว่าความสมดุล ในการดำรงอยู่ของเขาเนี่ยเสียไป เปลี่ยนไป นะมันก็ขึ้นอยู่กับความสมดุลทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเสื่อมสภาพ นะครับ มันก็คือความสมดุลที่เกี่ยวกับความเสื่อมสภาพมันเข้ามาแทน ทั้งความดำรงอยู่แล้วก็ความเสื่อมก็ต้องอาศัยความสมดุลเหมือนกัน เราเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่สังเกตแล้วก็ศึกษาเรียนรู้หาจุดสมดุล ของสิ่งที่เราต้องการจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย ดังนั้นถ้าเราจะรักษาสิ่งใดไว้ เราต้องหาจุดสมดุลหรือความพอดีของสิ่งนั้นไว้ให้เจอ แล้วก็ทำความเข้าใจถึงความสมดุลในเรื่องของการเสื่อมสภาพของทุกๆสิ่งด้วย เราก็จะ ยอมรับในดำรงอยู่หรือความสิ้นสุดของสิ่ง ต่างๆนั้นได้เอง อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าธรรมชาติพัฒนาเรา หรือธรรมชาติพัฒนามนุษย์